สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจะส่ง 50 บาทนะครับแต่ถ้า 3 ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทร 064-931-0997 นะครับ มาครับพี่บอนสีสวยๆบอนด่างบอนป้ายบอนแลไม้ใหม่ไม้เก่าสวยๆจ้ะด้านนี้แดงๆด้านหน้านี่ครับพี่แดงแป๊ดแดงสวยแสบตาชายชนจ้าชายชน200 บาทครับพี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ย ใบเท่าฝ่ามือใบเท่าฝ่ามือเลยด่างสวยไม่ต้องลุ้นนะพี่ด่างทุกใบเลยด่างไม่มีหลุดไม่ต้องลุ้นแดงนะพี่ ที่นี่มีแต่ลุ้นเขียว <laughs> ดูไปดูหลอดใหม่แดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงทั้งใบอันนี้นี่หลอดใหม่เห็นไหม แดงสวยๆออกมาเลยนี่ชายชน วางอยู่ด้วยกันสวยมากครับพี่200 บาทนะครับต้นละ200เดี๋ยวคัดแจมๆให้เลยนะพี่เหลือจะเลือกก็ได้นะเลือกได้ไหมอยู่อันนี้มันอยู่ในแบบวางอยู่ด้วยกันในดงเลย นี่ เลือกได้แคปได้จ้ะ200 บาทครับพี่ชายชนชายชน สวยๆแดงสวยแสบตาด้านนี้เป็นลูกไม้ผ่านะครับด่างสวยใบใหม่เปิดหน้าเหลืองสวยเลย เหลืองหน้าเหลืองอารามงามแท้อะไรตะลึงกระถาง 5.5 นิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวย350ครับต้นนี้ใบใหม่ นี่เหลืองทองออกมาเลยครับพี่เหลืองทองออกมาเลยใบใหม่อันนี้ใบล่าสุดใบที่ผมจับนะพี่ นี่ ลูกไม้ผ่าครับพี่เม็ดขาวแดงนะเม็ดขาวแดงด่างขาวเหลืองสวยต้นใหญ่กระถาง6ไอกระถาง 5.5 ครับพี่กระถาง 5.5 350ครับต้นนี้ พญาดำรงราชานุภาพครับนี่ใบเขียวป้ายแดงแบบนี้ครับใบมันเงา นี่ใบใหม่ใบใหม่แดงแป๊ดเลย250 บาทครับพี่ให้ดูต้นนี้ให้ดูต้นนี้ พญาดำรงราชานุภาพ250จัดไปเลยครับพี่มีหน่อด้วยดูหน่อดูหน่อน้องหน่อน้องหน่อน้อง หน่อน้องนี่ไงเขียวป้ายแดงจะออกมาเลย250ครับพี่พญาดำรงราชานุภาพ น้องมีหน่อแล้วกระถาง5 นิ้วครับ250ทุกต้นเลยนี่ พญาดำรง อันนี้ใบสองแฉกอันนี้ใบมาแปลก <laughs> ปลาย ใบสองแฉกครับพี่ สวยแปลกไม่เหมือนใครสวยแปลกไม่เหมือนใคร ด้านนี้ใบกลมด่างชมพูมณีเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่มณีเมืองนนท์550 บาทกระถาง5 นิ้วครับพี่550มณีเมืองนนท์ใบกลมชมพู เม็ดชมพูสวยครับพี่นี่มณีเมืองนนท์หน้าแผงนะครับ หน้าปกติจะเป็นพื้นใบออกน้ำตาลด่างแดงเนาะ อันนี้พื้นใบเขียวด่างชมพูหน้าแผงมณีเมืองนนท์550ครับ แล้วก็มี เทพสายลุงเทพสายลุงตัวนี้กระถาง5 นิ้วครับพี่นี่หลอดไปมาแล้วจ้าเทพสายลุง250ครับ นี่ เมื่อใบนี้ด่างสวยมากเลย แดงทอง มีติดเขียวมา แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ เทพสายลุง250ครับตัวนี้250อ่ะ ถัดมาในนี้เป็นนิยามรักไม้ใหม่ครับพี่เป็นไม้ป้ายเม็ด แดงป้ายชมพูเม็ดแดงกระถาง 5.5 นิ้ว นิยามรักนิยามรักนิยามรัก700 บาทครับ นิยามรักนี่ ป้ายชมพูแจ่มๆเม็ดแดงแป๊ดเลยครับพี่แดงเข้มมาก นี่ป้ายชมพูขอบใบเข้ามาเหมือนพวกสยามนฤมิตมีป้ายขอบใบเข้าหากลางใบ นิยามรักนะครับ700 บาท ด้านนี้ใบกลม ใบกลมด่างสวยแบบนี้ครับพี่กระถาง5นิ้วกระถาง5นี่คือล้นมาก บอกเลยว่าล้นมาก ชื่อว่าเพชรตาแมวครับพี่700 บาทเพชรตาแมว เพชรตาแมวใบกลมเม็ดขาวแดงด่างสวยๆครับพี่ เพชรตาแมวนี่กระถาง5คือ ล้นจัดคือล้นจัด <laughs> ต้องกระถาง10แล้วรุ่นนี้700 บาทครับพี่เพชรตาแมวเหลือต้นเดียวแล้วนะหมดแล้วครับพี่หมดตัวแล้ว เพชรตาแมวนี่ใบล่าสุดใบนี้ครับ700ด้านนี้เทพคีรี ต้นยังใหญ่ต้นยังใหญ่นี่เทพคีรีเทพแห่งขุนเขานะพี่บอนป้ายชมพูนะพี่ บอนป้ายกระถาง5อ่ะ300ครับพี่เทพคีรี นี่ ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากนี่ยกให้ดูเลยใหญ่จริงใหญ่จริง300 บาทครับพี่เทพคีรีด้านนี้ มณีล้อมเพชร แผงหน้า ชมพูสวยครับพี่หน้าชมพูสวยเลยมณีล้อมเพชร ทาง5เนี่ย หน้าชมพูสวยมณีล้อมเพชร ต้นนี้450ครับพี่450มณีล้อมเพชร แผงหน้าชมพู ใหญ่ๆ450 บาทครับพี่ วางอยู่กับณเมืองนนท์ นี่หน้าขาวชมพูเหลือง เอาให้ครบหน้าแผงสวยครับพี่นี่หลอดใหม่เหลืองออกมาเลยด่างเหลืองออกมาเลยนี่ หน้าเมืองนนท์ หน้าเมืองนนท์ต้นนี้300ครับพี่หน้าเมืองนนท์หน้าแผง300สวยๆนี่ตอนนี้เห็นไหม ตัวนี้เช่นกันครับพี่กระถาง5ไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่เลยใบใหม่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งออกมาเลยณเมืองนนท์แผง300 บาทครับ นี่ สวยจัดตัวนี้พี่ดูหลอด ไม่ผิดหวังไปด้านบนเขียวนะและที่เหลือด่างเหลืองทอง ใบกลางออกมาสวยจึ้งแน่นอนครับต้นนี้ณเมืองนนท์300 บาทไม่ผิดหวังจ้า โชคล่ำซำหน่อยไหมต้นใหญ่ครับพี่ โชคล่ำซำนี่ โชคล่ำซำใหญ่ๆหน้าด่างชมพูครับพี่หน้าชมพู หน้าชมพูหวานๆหลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างนะครับหลอดใหม่ด่าง นี่หลอดใหม่ครับพี่ สวยเลยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่อันนี้ต้นใหญ่ โชคล่ำซำ300 บาทครับพี่300 บาทโชคล่ำซำใหญ่ๆเลย หน้าชมพูหน้าด่างชมพู ต้นใหญ่ๆนี่ สวยๆเอารุ่นนี้เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงไม่นานก็มีหน่อแล้วครับพี่ต้นใหญ่มากน้องต้นใหญ่มาก300 บาทนะครับโชคล่ำซำโชคล่ำซำ แล้วก็มี ทรัพย์เจริญ ใบกลมป้ายแดงกระถาง5นิ้วครับพี่หลอดใหม่แดงแป๊ดเลยทรัพย์เจริญ200ครับ ทรัพย์เจริญ200หน้าแดงๆใบกลมแดงสวยๆ แล้วก็มีไม้เก่า ไม้ป้ายชมพูเก่าสวยๆที่ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาปล่อยท้องตลาดจำนวนน้อยครับพี่ชื่อว่าปฐมนนท์นะครับ กระถาง 5.5 นิ้ว นี่ป้ายชมพู สวยๆ300 บาทครับพี่ปฐมนนท์ปฐมนนท์นี่ยิ่งต้นนี้ยิ่งแจ่มมากเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ นี่ ป้ายแจ่มเลยฟอร์มใหญ่มาก ปฐมนนท์300ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ ปฐมนนท์ไม้เก่าเป็นไม้เก่าที่เป็นไม้ป้ายชมพูพื้นใบเขียวแบบเขียวออกเขียวอ่อนอ่อนมิต้าป้ายชมพูเข้าไปเข้าหากลางใบไม่มีใครทำจำนวนน้อยจัดในตลาด นี่ อ่ะ300ปฐมนนท์นะครับผมปฐมนนท์ ด้านนี้ใบกลมเทพบุตรครับพี่350 บาท ใบกลมด่างชมพูด่างขอบใบเข้าไปหากลางใบ นี่กระดูกม่วงสวยๆครับพี่ชื่อว่าเทพบุตร ใครสายใบกลมแล้วพี่สวยมากตัวนี้โตมา350ครับพี่เทพบุตรเนาะสวยๆเทพบุตร อันนี้9ทับ ไซส์ ไซส์เล็กแต่ไม่เล็กมากเพราะอยู่ในกระถาง5แล้วครับพี่9ทับ9ทับตัวนี้250ครับ9ทับตัวนี้นี่ ด่างแจมแจม250 9ทับผมมีไซส์ใหญ่นะพาไปดูนู่นไซส์ใหญ่หน้าทองครับพี่9ทับไซส์ใหญ่หน้าทองมี อ่ะ9ทับ9ทับไซส์ใหญ่หน้าทองต้นใหญ่ๆไซส์ แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นี่9ทับ หน้าทองต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์ครับพี่350 9ทับ หน้าแดงหน้าแดงอันนี้หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงเนี่ยใบนี้ออกทองเลยครับพี่ กระดูกออกทองด่างแดง9ทับ กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ ต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นี่หน้าด่างสวยจึ้งๆ350ครับ9ทับ แล้วก็มีให้ดูต้นนี้ด้วยแบบนี้ นี่ ด่างแดงใบใหญ่ๆต้นใหญ่ๆครับพี่ด่างทอง หน้าแดงทองสวยเข้มๆต้นใหญ่เช่นกันครับพี่ต้นนี้350ครับ9ทับ9ทับ9ทับ นี่ หน้าสวยแจ่มๆแบบนี้ครับพี่นี่นะวางอยู่ด้วยกัน ต้นใหญ่แบ่งต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยพี่หน้าด่างแดงทองสวยๆ9ทับ350นะครับผม สวยๆแจ่มๆซับพูนผล ซับพูนผลหน้าแดงเข้ม สวยเข้มแบบนี้ครับพี่ซับพูนผล นี่ เขาเรียกว่าหน้าแดงแดงดุเนาะแดงดุแดงดุ ซับพูนผล แดงดุเข้มๆ400ครับพี่ตัวนี้400 บาท ซับพูนผล แดงเข้มๆ ส่วนมากมันจะได้ที่ทำนะพี่จะได้เขียวแล้วก็ด่างชมพูอ่อนถ้าหน้าแดงเข้มๆอย่างเงี้ย ผ่ายากหน้าแบบเห็นไหมมันไม่ออกเขียวมันจะเกือบออกดำแล้วพี่แล้วก็ด่างแดงเนาะเข้มๆซับพูนผลต้นนี้400 บาทครับพี่แบ่งที่400เนาะสวยๆเลย ซับพูนผล ถัดมาด้านนี้มี บัวแก้วเกสรเปิดด่างเหลืองมาสวยเลยกระถาง6ครับพี่กระถาง6นิ้วนี่ จับให้ดูเทียบให้ดูกับฝ่ามือต้นใหญ่มาก บัวแก้วเกสรเปิดด่างเหลืองสวย นี่เม็ดขาวแดงนะพี่750ครับบัวแก้วเกสรกระถาง6ใหญ่ๆ นี่ต้นใหญ่ๆใบเท่าฝ่ามือ นี่ไซส์ตั้งแม่นะมีด่างเหลืองสวยๆ บัวแก้วเกสร750 บาท ต้นนี้ผมว่าแล้วต้องฮาร์ปเป็นไง ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้าครับพี่ เพชรพระนครเพชรพระนครที่บอกว่าผมบอกว่าฮาร์ป3ใบติดใบนี้ก็ฮาร์ปนะพี่เห็นไหมใบใหม่ยังพุ่งขึ้นมาไม่สุดครับพี่แต่กลางใบแล้วเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะพุ่งขึ้นมาด้านนี้ สวยเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลกระถาง6 550 บาทครับพี่เพชรพระนคร550กระถาง6ฮาร์ป4ใบติดฮาร์ป4ใบติดสวยๆ เพชรพระนคร6นิ้วนะครับพี่ ด่างสวยแจ่มๆเลย ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ ต้นนี้ มงกุฎจักรพรรดิมงกุฎจักรพรรดิ นี่ไม้อาจารย์มงคลไม้คนที่ทำรักเอ่ยอะพี่ ชื่อเป็นไม้ใหม่ตัวนี้ชื่อว่ามงกุฎจักรพรรดินะครับมีหน่อแล้ว1หน่อ แบ่ง350 บาทครับพี่พร้อมหน่อ1หน่อนะนี่หน่อเขาด้านล่างครับพี่ หน่อด่างทุกใบเลย หน่อ3ใบด่างทุกใบแล้วก็อันนี้ต้นแม่ด่างสวยๆกระถาง6นิ้วนะครับ350 บาทมงกุฎจักรพรรดินะครับมงกุฎจักรพรรดิ นี่พร้อมหน่อจ้าหน่อด่างทุกใบเลย350กระถาง6นิ้ว ด้านนี้มี เทพเทวฤทธิ์ ใหญ่กระถาง 5.5 ป้ายสวยแจ่มๆครับพี่300 บาทเทพเทวฤทธิ์300นี่ใหญ่ๆสวยๆ แจ่มๆนี่ เทพเทวฤทธิ์กระถาง 5.5 ครับพี่ ต้นใหญ่ๆสวยๆป้ายสวยแจ่มมากเลย เขียวแดงตัดชัด นี่ตัวนี้รอดใหม่มาแล้วจ้า300นะพี่เทพเทวฤทธิ์เนาะนี่ เทพเทวฤทธิ์ใหญ่ๆแจ่มๆครับใหญ่ๆแจ่มๆ300 บาท ด้านนี้ก็เป็นธาตุบางแก้วหน้าหวานครับพี่หน้าหวานเดี๋ยวโตมา จะออกม่วงนะพี่เกรดเต็มที่เนาะเล็กด่างชมพูแบบนี้นี่โตมาด่างม่วงสวยแน่นอน ต้นเล็กยังสวยขนาดนี้แล้ว150 บาทครับพี่ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วแล้วก็มีเหลือตรงนี้อีกต้นนึงนี่หน้าหวานครับพี่ นี่หน้าหวานมากกระถาง4 150ธาตุบางแก้วจ้ะ ธาตุบางแก้ว150 บาทหน้าหวานหวาน ต้นนี้น้าเมืองนนท์ น้าเมืองนนท์อันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่หน้า original เนาะ หน้าเมืองนนท์หน้า original หน้า original 250 บาทครับพี่หน้าด่างชมพู original ณเมืองนนท์250กระถาง5นิ้วนะครับ กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว ถ้าหน้าแผงก็จะเป็นพวกแผงขาวออกเหลืองออกชมพูเนาะอันนี้หน้าดั้งเดิมณเมืองนนท์250 บาทครับ ด้านนี้เจ้าขุน เดี๋ยวผมจะไปอัพกระถางแล้วพี่ต้นใหญ่มากเจ้าขุนด่างชมพูสวยเลย นี่เจ้าขุน ไม้ใหม่ด่างสวยเจ้าขุน500ครับพี่กระถาง4ล้นมากเดี๋ยวผมจะไปอัพ6แล้วเนี่ย เจ้าขุน500 บาท ด่างแบบว่าออกด่างละมุนละมุนด่างชมพูแบบว่าเม็ดขาวเนี่ยเห็นไหมสวยมากเจ้าขุน500ครับ โอ้โห นี่ใบนี้จะออกทองแล้วมั้ยจะเริ่มชมพูแล้วจะเริ่มออกทองแล้ว นี่เจ้าขุน500 บาทครับพี่ด่างสวยๆกันทุกต้นเลยด้านนี้สาวนครชัยศรีหน้าทองจ้ะ ไม้พันหน้าที่เขาบอกว่าฉายาเขาฉายาไม้พันหน้าสาวนครชัยศรี หลากหลายหน้ามากครับพี่หน้าขาวหน้าชมพูหน้าทอง350 บาทครับพี่สาวนครชัยศรีเนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมแตะเลย ออกหน้าทองสวยแล้วแล้วก็เหลืออยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ นี่ใบใหม่ก็แจ่มเลยนี่ หน้าทองใบใหม่ ใบใหม่ออกทองมาแล้วจ้ะใบใหม่ออกทองมาเลย นี่350 บาทครับพี่สาวนครชัยศรีสาวนครชัยศรี นี่หน้าสวยๆ ตรงนี้มีเทวาสุวรรณกันหน่อย กระถาง5ครับพี่เทวาสุวรรณหน้าสวยแจ่มแจ๋วด่างเข้มเม็ดเข้มมาก300 บาทครับเทวาสุวรรณ สวยๆกันทุกต้นเลยจ้านี่ใบใหม่ นี่ เทวาสุวรรณ300 บาทครับพี่กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว นี่ด่างเข้มต้นนี้ก็แจ่มแจ่ม300 บาทเทวาสุวรรณสีกาญจนาภิเษกครับพี่ นี่สายหวานสายหวานของมันต้องมีผมบอกเลยสีกาญจนาภิเษก หวานเจี๊ยบเลยครับพี่450 บาทครับ หน้าหวานสวยมากนี่สีกาญจนาภิเษก450 บาทรัตนรุ่งโรจน์ครับตรงนี้หน้าทองเลยใบใหม่เปิดหน้าทองรัตนรุ่งโรจน์350นะครับพี่ นี่หน้าหวานๆเลยด่างชมพูขาวใบใหม่เปิดด่างทองรัตนรุ่งโรจน์ เป็นไม้ผ่าแผงจากรัตนรุ่งเรืองนะพี่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์เนาะนี่350 บาทรัตนรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็แจ่มครับพี่หลอดใหม่เห็นไหม ทองออกมาเลย <laughs> รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่อ่ะ มีค่าจัดส่ง50 บาท3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม 064-931-0997 นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ